ดูดวงรายสัปดาห์ราศีตุลสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามในเรื่องของดวงชะตาและความสำเร็จ ในชีวิตคือการมองเห็นโอกาสและความเสี่ยง ในแต่ละสัปดาห์และสำหรับชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คุณอาจจะพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจและท้าทายทั้งหลายแต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักจัดการและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์แต่เริ่มต้นจาก ดี ยู และคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมดวงชะตาของราศีตุลจึงมีผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิตแต่คำตอบอยู่ที่การเข้าใจ และรู้จักใช้โอกาสเหล่านั้น ให้เป็นประโยชน์การเงินของชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คุณอาจจะพบกับโอก หาสอที่ดีในการเพิ่มรายได้แต่ก็ควรระวังการลงทุนและเสี่ยงโชคโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ที่มีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียมากกว่าคุณควรพิจารณาและวางแผนให้รอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเหล่านั้น และนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดการงานและความสำเร็จของชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คุณอาจจะพบกับโอกาสที่ดีในการเข้าสังคมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างแต่ควรระวังการเด่นชัดและทำตัวให้เด่นเกินไปในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม คุณควรทำดีแต่อย่าเด่นเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกปิดกั้นหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงและนี่คือคำแนะนำที่คุณใด ไม่ควรพลาดความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คุณอาจจะพบกับความรักที่ดูดดื่ม และคลั่งไคล้แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วควรระวังการใช้ชีวิตรัก และไม่ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างฟุ่มเฟือยเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทและบ้านแตกและนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คุณควรระวังการกินอาหารรสจัดและเผ็ดร้อนและควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่อาจทำให้เจ็บป่วยหรือไม่สบายในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก คุณควรระวังให้มากเป็นพิเศษและนี่คือคำแนะนำที่คุณไม่ควรพลาดและสิ่งสำคัญ สุดท้ายที่คุณไม่ควรพลาดคือการมองเห็นโอกาสและความเสี่ยง ในแต่ละสัปดาห์และการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์โดยเฉพาะเมื่อดาวศุกร์ดาวแห่งความรักและความสุขโคจรมาสถิตณเขตราศีสิงห์ในวันที่ เก้า ตุลาคมคุณควรระวังการหาความสุขและสนุกเพลิดเพลินจากการสังสรรค์มิตรสหายและความไว้ใจเชื่อใจมากเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดเหตุ หรือภัยอันตรายและนี่คือคำแนะนำที่คุณไม่ควรพลาดแต่เราจะเห็นได้ว่าดวงชะตาของราศีตุล ในสัปดาห์นี้จะมีผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิตอย่างไรและคุณจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์อะ อย่างไร